สวัสดีค่ะพบกับนุชชี่อีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ภูทับเบิกค่ะ ก็จะเห็นนะคะบรรยากาศนั้นเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็ดูผู้คนนะคะ ตอนจุดนี้นะคะเป็นจุดชมวิวค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะ เยอะแยะนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ ก็ดูจากรอบๆนะคะ และด้านหลังค่ะก็จะเป็นทางนะคะที่เราได้ขึ้นมาถึงภูทับเบิกค่ะ ซึ่งยากลำบากมากเลยค่ะ เราไปชมทางที่เราขึ้นมาเลยค่ะ
บรรยาย
ค่ะที่นี้นะคะก็จะเป็นทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะคะ เป็นระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรได้นะคะกว่าที่จะถึงภูทับเบิกนะคะ ก็เป็นทางที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ แต่สวยงามมากค่ะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าคุ้มจริงๆค่ะ กับการที่เราได้มาภูทับเบิก
ถึงบอกว่ามาอย่างเงี้ย